สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Bill Prapat ครับวันนี้มาอยู่กับแก๊งนี้ฮะแก๊งข้างหลัง อันนี้คือแก๊ง New Balance ประเทศไทยแต่วันนี้ มาแต่งสลับกันเนาะ ใช่ไหม
ใช่แล้ว
แต่งสลับกันเดี๋ยววันนี้มาคุยกันทีละท่านครับว่าแต่ละคนแต่งตัวอะไรกันมายังไงบ้างครับ วันนี้อยู่กับพี่ตินครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้มาคุยกับพี่ตินนิดหน่อยเกี่ยวกับเรื่องที่แต่งตัวมาวันนี้ดีกว่าเดี๋ยวมาเริ่มกันที่เสื้อเชิ้ตกันก่อนมา
ได้ครับ สั่งตัดจาก Primary House ครับ
นี่ Primary House ทั้งตัวเลยเหรอ
ใช่วันนี้มาแบบธีม Primary House ทั้งตัวเลยครับ
เน็กไทดีกว่าเน็กไท
อ๋อในไคของ Refinement ครับ
เสื้อเชิ้ตนี่คือเป็นลินินไหมพี่ใช่ไหม
ใช่ครับกึ่งๆครับผม
ส่วนแจ็คเก็ตนี่คือตัดจาก Primary House เหมือนกัน
ใช่ครับผม
อันนี้เป็นผ้าอะไรครับพี่
Chris Pair ของ Holland Sherry ครับ
ทำไมถึงตัดเป็น Crispaire Holland Sherry
อืมมันโทนสีมันสวยมากเลยครับ
จบ
ใช่แค่นี้เอง
<laughs> เอารองเท้ารองเท้ารองเท้า
อ๋อรองเท้าเป็น Edward Green ครับ
อ่ะเดี๋ยวเรามาดู total look กันนะมา หน้าตาประมาณนี้
ครับผม
ว่าแต่ทำไมถึงเริ่มมาตัดสูทอ่ะพี่
อ๋อจริงๆก็คือต้องไปงานนะครับผมก็เลย
หมายถึงว่างานตัวเองที่ต้องทำต้องใส่สูทด้วย
งานอ๋อไปงานแต่งเพื่อนก็เลยเริ่มมาแบบเข้าวงการ
แต่จริงๆคือเป็นตัวตึงอยู่ใน New Balance อยู่แล้ว
อ๋อไม่ตึงเลยครับ
ไม่ตึงเลยเหรออ่ะงั้นถามแบบขำๆว่า
ใช่
New Balance คู่ที่ชอบที่สุด
ตอนนี้น่าจะเป็น W Tab ครับผม 990 ครับผม
เพิ่งคลอดป่ะ
ไม่ใช่ตัวนั้นครับ จะเป็น V2 ครับ พวกจาวพวกอะไรอย่างเงี้ยก็สวยมากครับ
เจ้าพี่ปอมใส่เนาะพี่ปอม
ครับผมได้ขอบคุณนะครับ
นี่คือ total look ครับของ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
วันนี้อยู่กับพี่นกนะครับ
นกครับ
พี่นกก็เป็นตัวตึงอีกท่านหนึ่งใน New Balance
ครับผม
เอาถามก่อนว่า New Balance คู่ที่โปรดที่สุดคือรุ่นอะไรครับ
ณ ตอนนี้ 990 ครับ V1 ใช่ครับ
ผมว่าV1แต่งตัวง่ายสุด
ใช่ครับ มันเหมาะกับผมที่สุดตอนนี้ดีมากๆเลย
ผมเพิ่งเห็นพี่ไปลงในกลุ่มเป็นกางเกงขาสั้น
ใช่ครับ
โคตรเท่
<laughs>
เอ้ยมันต้องแบบนี้
ตอนนั้น จริงๆอ่ะผมเป็นมนุษย์ขาสั้นผมชอบใส่ขาสั้น
วันนี้เป็นวันที่แปลกเพราะว่าใส่ขายาวมาด้วย
ใช่ครับวันนี้ขายาว
โอเคมาเดี๋ยวมาดู total look วันนี้ดีกว่า
ได้เลย
วันนี้เอาเริ่มจากแว่นก่อนเลยแว่น
แว่นครับ ตัวนี้ได้มาจากสยามครับจำชื่อร้านไม่ได้จำไม่ได้เหมือนกัน
แต่เป็นแว่นคาวพันโต
ใช่ครับ เป็นคาร์เปนโต้ครับใช่ครับ
เป็นแฟชั่น eyewear
ใช่แล้ว
เสื้อเชิ้ตอะครับพี่
เชิ้ตตัวนี้ของ Brooks Brothers ครับ
เฮ้ยดี the best of button down
ใช่แล้วฮะ
ใช่ไหมแล้วก็
ของดีเลยครับตัวนี้
เด็กค่ายเหรอครับพี่
เน็กไทเป็น Polo Ralph Lauren ครับ
เฮ้ยนี่ไอวี่ทั้งตัวเลยนี่
อ่ะมาช่องคุณบิวทั้งที มันก็ต้องมาเต็มกันหน่อยฮะ
แจ็คเก็ตแจ็คเก็ต
แจ็คเก็ตก็เป็นเป๋าเฉียงที่เราเรียกกันว่าเป๋าเฉียง Jungle Jacket ครับ pattern 5
Jungle Jacket pattern 5ก็คือ pattern สุดท้ายก่อนที่เขาจะเลิกทำใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่
แล้วก็ตัวกางเกงล่ะครับ
กางเกงนี่เป็นของแบรนด์คนไทยครับ Contempt ครับ
อ๋อเอวสูง
เอวสูงมาก
เอวสูงมาก
ใช่ครับเขาเรียกว่าเหมือนเกิดมาคู่กัน
ๆเนื่องจากว่า
ขาสั้น
เอ้ยเหมือนกันเหมือนกันผมก็ขาสั้นเหมือนกัน
<laughs> เหมาะมากเหมาะมากครับตอนนี้
น่าสนใจสีขาวด้วยนะครับสีขาวเข็มขัดอ่ะพี่
ครับ ใช่ครับ เข็มขัดตัวนี้เป็นผมได้มาเป็นวินเทจแต่จำไม่ได้ว่าของอะไร
ส่วนรองเท้าก็แน่นอนว่าเป็น Alden
Alden ครับตัวนี้เป็น Calfskin ครับ
ถือว่าเจ๋งมากๆเลยครับ
ของดีเลยครับ
ของดีมากๆถ้าเกิดอยากจะให้แนะนำคนสักคนหนึ่งที่กำลังดูอยู่ว่า ของอย่างแรกที่ควรมีสำหรับใครก็ตามที่อยากแต่งตัวแนวนี้คือ
เอาเด่นครับ
<laughs> พี่ฟุกอยู่ในกลุ่ม New Balance มานานแค่ไหนแล้วพี่
ประมาณสัก 4-5 ปีครับ
งั้นต้องตอบได้แล้วตอนนี้ว่ามี New Balance คู่โปรดที่สุดในชีวิตปะ
ถ้ามีจริงๆแต่ยังไม่ได้ซื้อจะเป็น
นั่นก็คือ
V6 ตอนนี้อยากได้ V6 เพราะรู้สึกว่าใส่สบาย
V6 เดี๋ยวก็มาแล้วนี่ เดี๋ยวเขาก็เปิดช็อปที่
ใช่ครับ
เซ็นทรัลเวิลด์น่าจะมีอยู่แล้วแน่ๆนะครับเดี๋ยววันนี้มาคุยกับพี่ฟุกถึงลุควันนี้ดีกว่า
ครับ
ลุควันนี้มีแจ็คเก็ตตัวนอกคืออะไรครับ
เป็นคล้ายๆ Harrington ครับ
ใช่
แต่ว่าเป็นมือสองครับ
แต่อันนี้เป็นวินเทจแน่ๆคือของมือสอง
ใช่
เสื้อเชิ้ตครับ
เสื้อเชิ้ตเป็นของ Uniqlo ครับ
ก็เป็น button down เน็กไทครับ
เนคไทเป็นมือสอง
เฮ้ย
ผมเป็นสายคุย
เอ้ยดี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 แปลว่าทั้งตัวนี้น่าจะราคาไม่แพงมาก
<laughs> ใช่ครับ
น่าจะตกอยู่ประมาณเท่าไหร่
ถ้าอย่างเช่นเนคไทเงี้ยผมได้มา 20 บาท
โอเค เสื้อเชิ้ตอ่ะ
100
เยี่ยมแจ็คเก็ตอ่ะ
150
กางเกงอ่ะ
80 บาท
เฮ้ย รองเท้า
รองเท้านี่ 1,400 ครับ
โอ้โห รวมตัวกันมานี่ไม่ถึง 3,000 เลยนะเนี่ย เฮ้ยเจ๋งว่ะ
ใช่
แล้วรองเท้าเป็นของอะไรครับเนี่ยวันนี้
Salamandra ครับ
เจ๋งเจ๋งเจ๋งจริงๆแล้วคุณณภัทร
ก็ใส่ครับ ผมก็ดูจากเขาเนี่ยแหละ แล้วก็ไปซื้อตาม
เฮ้ย เป็นแก๊งแบบดูกันเองนี่หว่า พี่เบนซ์พ่อบ้านไลก้าไปตามได้ครับเพจพ่อบ้านไลก้า
ดีครับ ครับผม ฝากด้วยครับผม
ขนาดนั้นเลยทีเดียว <laughs> อยู่ในกลุ่ม New Balance มานานแค่ไหนแล้วครับ
ประมาณปีกว่าๆครับ อือฮึ
งั้นถามก่อนว่า New Balance อยู่มาประมาณปีกว่า
อือฮึ
มีรุ่นที่โดนป้ายยา
จริงๆผมป้ายยาตัวเองดีกว่า เออเพราะว่าเราชอบเยอะเราซื้อตามความชอบไม่ได้เอาตามนั่นมากกว่า
มีคู่ที่ชอบที่สุดในบ้านไหมสำหรับ New Balance
ถ้าชอบสุดตอนนี้ผมชอบตัว993ที่เป็นสปริง101
993แล้ว chunky chunky นิดนึง
อ่าใช่ครับผม
โอเควันนี้เป็น outfit check กันครับ มาดูแว่นตาก่อน แว่นตา
แว่นตาเป็นของ Chanel ครับผม
สุดว่ะ
Chanel ครับผม
สุดจริงว่ะ <laughs> วันก่อนเจอที่งานนาฬิกาก็ใส่เป็นน่าจะ Issey หรือไม่ก็ Balenciaga อะไรประมาณนั้นนะมาแจ็คเก็ตต่อครับแจ็คเก็ต
ใช่ใช่น่า อ่า แจ็คเก็ตผมใส่ของ JPS ครับผม
J Press ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่แบบ
อือฮึ
ค่อนข้างไอวี่จัดๆเลยเสื้อเชิ้ตอะครับจำได้ไหม
อือฮึ เสื้อเชิ้ต Kamakura ครับผม
มาเน็กไทครับ
เนคไทเป็นมือสองครับผมอือ
แล้วก็กางเกงครับ
กางเกง Annie ครับผม
ของแพงตลอดเลยอะของเดือดอะรองเท้าก็เดือดอะรองเท้าคือ
รองเท้าเป็น loafer ของ Gucci ครับ
เป็นไง เป็นไง ใครว่าแบบเด็ก New Balance ไม่แต่งตัว หนักเลยทีเดียว
<laughs>
ขอบคุณนะคร
ครับขอบัคุณเช่นกันครับผม
บ อยู่กับพี่พีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้คือแอดมินกลุ่มที่ตึงที่สุดในประเทศไทย
อืม ถุย <chuckles> หนึ่งในแอดมินมีสองท่านครับมีสองท่านครับผม
<laughs> โอเคหนึ่งในแอดมินนะครับ ขอบคุณมากวันนี้ที่อุตส่าห์ชวนมาตึงด้วยกัน
คุณชวนผมมา <chuckles> ครับผมขอบคุณครับ
โอเค <laughs> เริ่มต้นก่อน
ครับผม
คือกลุ่มนี้คือเริ่มต้นโดยพี่พีทกับ
หลักๆเป็นพี่โอครับพี่โอเขาเริ่มก่อนครับพี่โอเปิดตอน 2019 แล้วก็ผมเจอโอตอนต้นปี
2019
2020 พอรู้จักกันปุ๊บบ้านใกล้กันก็เลยชวนมาเจอกันพอเจอกันปุ๊บสนิทกันก็เลยเอ้ยมึงมาเป็นแอดมินเป็นเพื่อนกูสิอะไรอย่างนี้ครับครับ
งั้นคำถามแรกของการเป็นแอดมินของ
ครับ
New Balance ประเทศไทยครับขอถามนิดนึงว่ารองเท้า
ครับ
New Balance ที่ชอบที่สุดณปีนี้ครับ คือ
ผมว่าอันนี้ตอบยากมาก แต่ว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าทาง MD ก็มีส่วนทำให้ผมเปลี่ยนความชอบนิดหน่อย ผมเริ่มสนใจการแต่งตัวที่ไม่ใช่นิปปอนไม่ใช่แบบ Japanese ไม่ใช่แบบ street เริ่มมาเป็นเขาเรียกอะไร Sartorial เหรอ ก็เลย
แนวพอดีตัวมากขึ้น
ใช่ๆๆเพราะอ้วนด้วย
เฮ้ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เออจริงๆเพราะว่าตอนผมอ้วนปุ๊บแล้วผมใส่ oversize แล้วมันแย่ครับดูไม่ดีเลย
แปลว่าความจริงแล้ว oversize ไม่ได้เหมาะกับทุกคน
ผมว่า oversize ใส่ ได้ทุกคนแต่ว่าคุณต้องดูให้ออกว่ามันใช่คุณไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเราเริ่มใส่พอดีตัวมากขึ้นเนี่ยเราก็รู้สึกว่ารองเท้าบางรุ่นมันเริ่มไม่ใช่แล้วรองเท้าบางทรงของ
อ่า
New Balance อะมันไม่สามารถใส่ได้กับทุกขนาดนั้น
เข้าใจอ่ะงั้นถ้าตอนนี้ถ้าเกิดตอบก็คือจะเป็นรุ่นไหนเป็นพิเศษ
ครับผมครับ เป็นรุ่นคลาสสิกก็จะเป็น 990 V1 แล้วก็ถ้าเกิดไปทางฝั่ง UK ก็จะเป็นพวก 576 ที่มันดูแบบทรงคลาสสิกหน่อย 1300 1400 อย่างเงี้ยครับครับผม
อืม โอเคงั้นวันนี้เดี๋ยวมาดู
โอเคครับ
outfit ของวันนี้ที่พี่พีทแต่งมา
แต่วันนี้เสือกไม่ได้ใส่ NB
ไม่เป็นไรเพราะว่าวันนี้สวิชกัน
โอเคโอเค โอเคครับผม
มาดูหมวกกันก่อนนะพี่
หมวกก็น้องชายให้มาครับ เป็นโปโลครับ ผม
Polo Bear
ใช่ครับ ก็จะเป็นใส่เป็น
Polo Bear
military หน่อยอย่างนี้ครับครับผม
ผมว่าวันนี้คือพี่พีทคือไอวี่จัดๆเลยนะ
จริงครับวันนี้ไอวี่ครับวันนี้ไอวี่วันนี้ไอวี่
โอเคมาดูเสื้อครับ
ก็เป็นคอโปโลเป็นรัก
เป็นรักบี้ของโปโล
ใช่ครับผม match กันครับผม
เสื้อเชิ้ตข้างในดีกว่า
เป็น Burberry ครับผม Burberry เป็นเด็กอังกฤษเก่า
อังกฤษ เด็กอังกฤษแก้ว
เลยมีเสื้อ Burberry ติดไว้
กางเกงดีกว่ามา
กางเกงเป็น Military OG 107
ตัวนี้เริ่มหายากขึ้นเรื่อยๆแล้วผมเห็น
หาไม่ได้แล้วเริ่มไม่ใช่ถึงหาไม่ได้ แต่ไม่ใช่ง่ายๆแล้วครับผม
แต่ก่อนแบบเห็นกันง่ายๆ700-800ก็มีเดี๋ยวนี้โอ้โห
เป็น batik pants ไม่มีใครสนใจเลย
เออใช่
แล้วอยู่ดีๆ พอมันเริ่ม match ง่าย หรือเริ่มใน IG เขาเริ่มใส่กันเยอะไม่รู้
เป็นไปได้เป็นไปได้
น่าจะเกี่ยวน่าจะเกี่ยว
ผมต้องไปหาคุยของเก่าที่ผมมีกลับมาใส่บ้างแล้วมี
คุณมีอยู่แล้วคุณมีอยู่แล้ว แต่คุณยังไม่ได้ใส่
ลงเท้าด้วยเหรอครับ
<laughs> รองเท้าวันนี้เป็น Alden ครับ เป็น full strap
วันนี้ฟูลแซบ2ท่านแล้วนะ
ก็ตึงสุดอะหมายถึงว่าถ้าจะมาสู้ฝั่งนี้ก็ต้อง full strap อะ
โอเคได้ขอบคุณมากเลยครับพี่พีท
<laughs> ครับผมขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณบิวนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับอยู่กับพี่เรียวครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่เรียวก็น่าจะอยู่ในกลุ่ม New Balance มาสักพักแก่ผมเห็นรูปพี่ตึงอยู่บ่อยๆโอเค
เป็นตัวตึงวันเสาร์ มาแต่งตัวสนุกสนุกแต่แบบไม่ค่อยขิงรองเท้ากัน
ไม่ค่อยขิงรองเท้าหรอ
จะมาขิงแบบเอ้ยวันนี้เราแต่งตัวอะไรให้เข้ากับรองเท้าดีอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าเป็นเรื่องดีขึ้นเรื่อยๆนะ
ใช่เพราะว่า
คือแต่ก่อนมันจะมีคนแบบเช็ค
ใช่เช็ครองเท้าอ่ะเช็คหัวจดเท้าอะไรเงี้ยมันคือแบบทำไมเราอยากใส่อย่างเงี้ยเราดู
จริง
silhouette ว่าเราแบบเอ้ยอย่างเงี้ยมันเข้ากับรองเท้านะแล้วก็มาแต่งตัวสนุกสนุกกันเจอกันวันเสาร์
โอเคงั้นถ้าเกิดถามว่าพูดถึง New Balance ต้องมีคู่โปรดดิปีนี้คู่ไหนเป็นคู่โปรดสุด
ปกติคู่แรกคือ 998 เริ่มจาก 998 ก่อน
998
ก็ยังหลงรักอยู่ แต่ว่าหลังๆใส่ 990 V2 W Tap คู่ที่แบบ เฮ้ย ถ้าเราออกงานหรือแบบไปถ่ายรูปไปถ่ายงานอะไรเงี้ย เราก็ได้หยิบคู่นี้มา คู่ที่ไว้ใจได้เสมออะไรเงี้ยครับ
คู่ไม้ตาย
ใช่คู่ไม้ตาย แล้วถ้าในอนาคตก็จะไปหา 998 ตัวใหม่ที่กำลังจะออก อย่างวันนี้ลุคก็จะใส่แบบวินเทจหน่อย คลาสสิก ก็เลยใส่1,400มา
1,400ก็สวย
ใช่ 1,400
อันนี้เป็นสี Japan นะป่ะ
สี Japan ครับ
เดี๋ยวมาดู outfit วันนี้ของพี่เดียวกันครับมาเริ่มที่หมวกก่อนเลย
เป็นหมวกวิน เทจ New Balance ครับ
New Balance นะ อันนี้คือวินเทจเลยเหรอ
วินเทจวินเทจไปตามหามา
เฮ้ยสุดยอดมาเสื้อเชิ้ตต่อเลยพี่
เสื้อเชิ้ตเป็น LL Bean ครับ
พี่ใส่ LLB ทั้งตัวเลยวะเนี่ย
ไม่
กระเป๋าก็ LLB
กระเป๋าก็ LL Bean แจ็คเก็ตเป็นอิตาเลียน Army 70 ครับ
เออ ผมลืมแว่นไปว่ะแว่นอะไรครับพี่
แว่น Ray-Ban ครับ ทรง Wayfarer ตัวนี้เป็น
Wayfarer
polarize ตัดแสงกับตัดเงาออก
โอ้
เวลาขับรถเงี้ยมันจะไม่มีแสงสะท้อนวินเทจ
ทรงผมว่าทรงวินเทจมันสวยกว่าทรงปัจจุบัน
ทรงปัจจุบันมันหน้าตรงอ่ะมันจะแบบดูแบบแปลกๆหน่อยแต่ทรงวินเทจมันจะมีความแบบ
ถ้าใครไม่เข้าใจเขามาหน้าตรงอ่ะหน้าตัดแบบเฉียงนิดนึงก็ดูใส่โปรไฟล์มันจะมีความเฉียง
ใช่มันจะมีความเฉียง มันจะมีความ
มันจะเฉียงเข้ามาหาหน้าเรามากขึ้นอะไรอย่างนี้เข็ม
slant กางเกงผมใส่ Truffle ของไทย
กางเกงทัฟเฟิล
ใช่ Truffle BKK
สวยนะสวยนะ ถ้าเกิดใครหาร้านไม่เจอก็อยู่ตรงเอกมัย
มันเป็น ใช่
เข็มขัดอะพี่มีปะ
เข็มขัดของพ่อครับ
ผมชอบความเข็มขัดของพ่อเท่
จริงๆอ่ะความวินเทจที่หรือว่าความที่แบบจับเอาของในตู้มาใส่มันดูสนุกกว่าที่เราซื้อของใหม่มากๆเลยอะอย่างแบบ
จริงมันอยู่ที่การ mix and match
อันนี้ก็มือสองอันนี้ก็มือสองเสื้อเชิ้ตก็มือผมก็มือสองคือถ้าเราเลือกของที่แบบมาใส่แล้วแบบเรามั่นใจไม่ต้องซื้อมือหนึ่งก็ได้อย่างแจ็คเก็ตตัวเนี้ยคนก็จะไปอเมริกันเยอะใช่ไหมเฮ้ยเราไปอิตาเลียนดีกว่าเพราะอิตาเลียนอะ
ใช่ใช่
silhouette เขาแฟชั่นเขาสวยอยู่แล้ว
อืม
การตัดเย็บมันก็ต้องมีอะไรพิเศษกว่าของชาติอื่นอะไรเงี้ย
มาดูรองเท้ารองเท้าก็คือ 1,400
1,400ครับ WA ครับ
อันนี้ก็เป็น total look ของพี่เวียววันนี้ที่แต่งมา
ใช่ จริงไทยก็วินเทจ
ไทยก็วินเทจเหรอ
เป็น Burberry วินเทจใช่
สวยนะเนี่ยสายคุย
สายคุยสายประมูล
ประมูลตอนแบบ1 นาทีก่อนปิดประมูล
ใช่เราต้องประมูลปาดหน้าเขาฟึบไปเลย
<laughs> โอเคขอบคุณมากเลยครับพี่เดียว
ครับขอบคุณมากครับ
จบแล้วครับสำหรับ vlog ครั้งนี้นะ เป็นการมารวมตัวกันระหว่างแบบคนใส่ New Balance ครับ แล้วก็คนแต่งตัวแนวแบบ Classic Menswear ประมาณนี้นะครับ มาสิ้นสุดที่ร้าน Diplomat นะครับ ตอนนี้มาดูเสื้อตัวหนึ่งที่ผมกำลังคลุกคลุกกุ่นๆไว้อยู่นะ <laughs> ก็แค่นี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีฮะ ตอนนี้ในมือเขามีกล้องตัวหนึ่งที่ผมอยากได้มากครับ นั่นคือ
Leica QT ครับ
หรือ Q3 ที่เรารู้จักกันนะ
Q3
ที่มันเปลี่ยนแปลงหนักที่สุดเลยสำหรับตัวนี้คือมันเป็นจอทิว
ใช่ tilt ได้แล้วก็น่าจะเป็นwireless charge ที่เป็นแบบวางลง
ส่วนเลนส์มันคือคล้ายๆเดิมบ้าง 1.7
เหมือนเดิมครับ28 1.7
แล้วเราก็ซูมดิจิตอลได้ที่ 35
ใช่มี35 50 75 90
เย
4 ระยะ
้
แต่มันเป็นการแค่ crop sensor เข้าไป
เป็น crop sensor นะครับ ก็ไม่รู้ว่าผมจะได้รูปจากเขาบ้างเปล่านะ
<laughs>
คือเขาไม่ยอมถ่ายผมสักทีเนี่ย ดูดิ <laughs>
ได้เลยเดี๋ยวผมถ่ายรูปแล้วส่งให้